ต่อไปก็เป็นเครื่องคิดเลขตอนที่2ในตอนนี้ก็คือต้องการทำให้เมื่อกดปุ่มแล้วเนี่ยตัวเลขไปปรากฏบน หน้า จอที่เป็น text field ไอตัวเนี้ยชื่อของมันก็คือ display เราตั้งชื่อไว้แล้วว่าไอตัวนี้คือชื่อ display ส่วนปุ่มที่ 1 ก็เป็น J button 1 J button 2 3 4 ไปเรื่อยๆ แล้วก็เช็คว่าถูกต้องตรงตามที่เรากำหนดหรือไม่ decimal บวกลบ บวกลบ คูณหาร อ้าวหารยังไม่ได้เปลี่ยน ก็จัดการเปลี่ยนซะ เปลี่ยนเป็น divide แปลว่าหาร divide button ครบแล้วนะ ทีนี้เมื่อเรากดปุ่มที่ 1 ต้องการให้ มีตัวเลขเลข 1 ปรากฏที่บนหน้าจอ text frame text field ก็ต้อง เขียนโค้ด วิธีการก็คือดับเบิลคลิก ไปบนปุ่มเลข1นะมันก็จะมีโค้ด void j button 1 action perform เป็น event นะเป็น action event คือถ้าเกิดเหตุการณ์ปั๊บให้มันแสดงอะไรเกิดขึ้นนั่นเอง เราก็บอกเลยว่า ให้ ดูนะครับ ให้ตัวเนี้ย แสดงค่า ให้ตัวเลขแสดงค่าอะไร ให้ display เนี่ย เราตั้งชื่อ display ใช่ไหม dot set text set text แสดงค่าอะไร ใส่วงเล็บให้มันใส่ semicolon แสดงค่าอะไร ค่าเลขหนึ่งก็ใส่เลขหนึ่งเข้าไป display dot set text ในวงเล็บหนึ่งก็คือเอาหนึ่งให้ไปอยู่ใน display นั่นเอง เราลองรันดูเนาะ ก็ปรากฏว่า ออกมาแล้ว เรากดปุ่มเลขหนึ่ง ก็จะมีเลขหนึ่งเกิดขึ้น นะเลขหนึ่งกดหนึ่งอีกอ้าว ไม่มา เหตุที่ไม่มาเพราะว่า เราสั่งให้ display เนี่ยมันแสดงเลขหนึ่งเลขเดียว ถ้าเกิดมีการกดซ้ำทำไงทำไงก็ต้องเอาค่าเดิมของมันเนี่ย เอามารวมด้วย แล้วเอาเลขหนึ่งไปต่อท้าย คือ ก็บอกว่า display เอา display เดิมอะ display p l a y display dot get text get text get text ก็คือเห็นไหมมันจะขึ้น get text dot get text รวมกับ ของใหม่ที่จะเกิดขึ้น ก็คือ ค่าเดิมที่มันคาอยู่ในหน้าจอ ค่าเดิมคือค่าอะไร ค่าอะไรก็ไม่รู้ นะ ดูนะ อ่ะ เราก็ลอง play ดูก่อน ปิดตัวเดิมมาก่อน play ใหม่ อันเดิมเป็นอย่างนี้นะพอใส่เลขหนึ่งเข้าไป มีเลขหนึ่งเห็นไหมยังคงค่าเดิมไว้นี่คือ jtext คือค่าเดิมมัน ใส่เลขหนึ่ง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  มันก็จะปรากฏขึ้นบนหน้าจอ ทีนี้ มันก็ยังไม่พออีกไอ้ jtext นี่เอาทิ้งไป ก็มาที่นี่ design ปึ๊บ เอาอักษร jtext เนี่ยตรงเนี้ย ให้มันเป็นโบโบ ก็คือว่างๆนั่นเองให้มันเป็นว่างๆนะ play ใหม่ ตรง text ของ เห็นไหมครับว่าเมื่อเราให้ property text ของ ตัว JTextField เนี่ย เป็น ว่างๆมันก็จะปรากฏ หน้าจอเปล่าๆขึ้นมา พิมพ์เลขหนึ่งนะเลขหนึ่ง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  ก็โอเคแล้ว ได้เลขแล้ว ทีนี้เรามาดูต่ออีก การที่เรามาบอกว่า1 2 3เนี่ยมันไม่ดี มันตรงเกินไป เราก็ใช้ method ของ ตัว JButton เนี่ย เราบอกว่าอันนี้เป็น JButton ใช่ไหม JButton 1อ่ะ JButton dot get text get คือการรับ dot get text ไอ้เลขหนึ่งไม่เอาแล้ว อันนี้หมายถึงว่าให้เอาค่าเนี่ยตัวนี้เนี่ยเลขหนึ่งที่อยู่ในนี้เนี่ย ตรงนี้เนี่ย สมมติว่าเป็นเลขเป็นตัว s ก็ได้ สมมติดูนะ ให้เอามาโชว์ตรงนี้ นะดูโค้ดนะ ก็คือ เมื่อกดปุ่มเลขหนึ่งแล้วเนี่ย ให้เอาค่าที่อยู่ใน JButton 1เนี่ยที่ text เนี่ย get text เอามาใส่ไว้ใน display แล้วถ้าเกิด มีการกดปุ่มอื่นอีก ก็เอาค่าที่อยู่ใน display เดิมเนี่ยมาไว้ข้างหน้า แล้วต่อด้วยไอ้ค่าที่ปุ่มนั้น แค่นั้นเอง เรามาลอง play ดูใหม่ นะ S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  เห็นไหมโอเคไหมนี่เอาเราจะลบจะเคลียร์ อ้าวเรามาดูปุ่มเคลียร์ ทำไง ปุ่มเคลียร์ก็ ทำเช่นเดียวกัน ก็มาเขียนโค้ดต่อว่า display dot set text เอา display พิมพ์ผิด มันเลยไม่ขึ้น display เอาชัวร์ dot มันก็จะขึ้น dot set text วงเล็บเปิดปิด semicolon ก็ใส่ ตัวว่างๆเข้าไป อันนี้เคลียร์นะ อ่ะ ลองนะ ทดสอบ5อ้าวไม่ใช่5ตัวนี้สิ นะเพราะเรายังไม่ได้ทำปุ่มอื่น เคลียร์ โอเค เคลียร์ โอเค นะ ได้แล้ว เราก็ ทำแบบนี้ให้ปุ่มอื่นๆ ทุกตัว ทำการแก้ไขตัวนี้ให้เป็นเลข หนึ่งเหมือนเดิมก่อน <coughs> เราก็มาดูที่ซอส ทำการคัดลอกนะไปให้ปุ่มที่ J button อื่นๆ เอา J button 4 ทับตรงนี้ไปเลยก็ได้ ครบยัง 4 5 6 7 8 แล้ว 1 2 ไปไหน อันนี้ J button 4 อันนี้เราก็ต้อง เปลี่ยนเป็นเลข 4 ด้วย ทำแบบนี้ทุกปุ่มให้ครบ J button 10 ครบแล้ว ต่อไปเราจะต้องกำหนดตัวแปรเมื่อสมมุติว่าเราจะบวก ตัวเลขตัวที่ 1 กับตัวเลขตัวที่ 2 แล้วก็ผลลัพธ์เราก็ต้องกำหนดตัวแปรให้มันรับค่า นะวิธีกำหนดตัวแปรก็ไปที่ซอสนะไปที่ส่วนของตัวโปรแกรมแรก Simple Calculator นะกำหนดตัวแปรเป็น First number first first number เป็นอะไรดีเป็น double นะ tou first double ต้องบอกมันนะว่า มันเป็นชนิดอะไรจะเป็นชนิด double เพราะว่าเป็นมีจุดทศนิยมได้ double เว้นวรรค first double semicolon โอเค แล้วก็เป็น second อันนี้ก็เป็น second x nd โอเค และอันนี้เป็นผลลัพธ์เป็น total ก็จะให้มันรับค่ากำหนดค่าตัวเลขตัวแรก ตัวที่2แล้วก็ผลการคำนวณไม่รู้ว่าคำนวณได้เท่าไหร่ก็ใส่ลงไปใน total สมมุติว่า พอเรากดเลข ครบแล้วแล้วกดเครื่องหมายบวก ตอนกดเครื่องหมายบวกเนี่ย เราจะต้องให้มันรู้ว่ามันจะต้องเอาเลขของเดิมเนี่ยไปเก็บไว้ใน first number ดังนั้น เราจึงต้องกำหนดตัวแปรให้พวกเครื่องหมายไอ้พวก โอเปอเรเตอร์ต่างๆเหล่านี้ด้วย นะตัวแปรต่างๆก็คือมีทั้ง plus นะ minus อะไรเนี่ย ว่ามันถูกคลิกหรือยัง คลิกแล้วเอาค่าไปไว้ไหน มันก็ต้องใส่ตัวแปรให้มันใหม่ ตัวแปรของมันเป็น integer integer บอกว่า plus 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 คลิกแล้วกัน plus คลิก นะว่าคลิกแล้วยัง นะครับ minus semicolon ครบ แล้วก็มี decimal click ด้วย ว่ามันถูกจุดนี้คลิกจุดนิยมหรือยัง นะ ถ้าคลิกแล้วจะให้ทำอะไรนะครับ ทีนี้ มาดูต่อ ลองมาดูตรง การคำนวณ ทดสอบก่อน 1 2 จุด จุดจะไม่ทำจุดก่อน decimal click ก็เช่นเดียวกัน ครับรอบ อันนี้ก็เป็น decimal ลองทดสอบดูก่อนเนาะ ปุ่มจุดทศนิยมนั่นเอง decimal decimal ก็คือจุดทศนิยมนะ1 2.9 จุด ยังมีจุดได้หลายตัวดังนั้นเราจึงต้องกำหนดว่าจุดเนี่ยกดได้แค่ครั้งเดียวต่อการกระทำหนึ่ง นะ นั้นเราก็ต้องบอกว่า เหตุที่เราต้องไปตั้งตัวแปร ตรงนี้ อันนี้มันอะไรเนี่ยยืดยาดอาจารย์ลบตรงนี้ไป นะ ตรงนี้เราลบได้นะ ตัวแปรว่า decimal click ก็เพราะว่า ต้องการให้รู้ว่าตอนนี้ decimal click มีค่าเป็น0ถ้าเกิดมันถูกคลิก แล้วมันก็จะเป็น1แปลว่าถ้าเป็น1แล้วเนี่ย มันจะต้องไม่สามารถ ทำอะไรได้ เพราะนั้นอีตรงปุ่มเคลียร์เนี่ย พอเคลียร์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราต้องเซตให้มัน decimal เนี่ย decimal click มีค่าเป็น0ก็คือยังไม่เคยถูกคลิก เรามาดูที่ปุ่มเคลียร์ ตรงนี้เราต้องกำหนดให้ decimal click เนี่ยเป็น0นะ decimal โอเค ถ้า decimal click เท่ากับ0ดังนั้นถ้า decimal click เท่ากับ0แล้ว มันก็จะคลิกใหม่ไม่ได้ อ๋ออาจารย์ไว้ผิดที่ มันต้องไว้ที่ตรงเคลียร์ปุ่มเคลียร์อยู่ไหน หาไม่เจอก็ไปที่ดีไซน์ นะ decimal click ให้เท่ากับ0พอเคลียร์ปั๊บให้มัน0เลย พอเคลียร์ปั๊บ decimal click เท่ากับ0เนี่ย แล้วที่ตัว decimal click เองอยู่ไหน decimal click ตัวมันเองเนี่ย พอคลิกตอนแรกมันต้องเป็น0ก่อนใช่ไหม มันถึงจะยอมให้มันแสดงจุดทศนิยมลงไปบนนี้ เราต้องใช้คำสั่งอันนี้ช่วย นะ if decimal click เท่ากับ0หมายปีกกา ปีกกาปิด ถ้า decimal click เท่ากับ0ให้โชว์เลขจุดได้ แล้วพอโชว์เสร็จเรียบร้อยให้ decimal click เท่ากับ1แปลว่า ต่อไปห้ามมีจุดใหม่อีกครั้ง นึกออกไหม เนี่ยตอนครั้งแรกเลยมันเป็น0ใช่ไหมถ้า0ปั๊บยอมให้มีจุด แล้วพอมีจุดเสร็จแล้วสั่งให้มันเป็น1พอมันเป็น1ปั๊บเนี่ย พอกลับมาอีกทีใครจะไปกดจุดอีกก็ไม่ได้ละ เพราะ decimal click มันเป็น1ลองดูทดสอบ 1 2.65 จุดไม่ได้แล้ว เพราะว่า decimal click มันเป็น1แล้ว แต่พอเราเคลียร์เนี่ยกดจุดใหม่ได้ จุดได้ครั้งเดียว นะพอเคลียร์ 6.8 จุดอีกไม่ได้แล้ว โอเค ได้แล้วอ้าวต่อไปเรื่องของการ คำนวณ ตอนคำนวณเราก็มาพิจารณาว่าสมมติว่าบวก พอเราใส่เลขเข้าไปตรงในช่อง text field แล้วเนี่ย พอใส่ตัวเลขลงไป สมมติใส่ 23 ไป พอคลิกบวกปั๊บบวกมันจะต้องไปอยู่ใน นะ first number ดับเบิลคลิกเข้าไปเพื่อจะเขียนโค้ด ลบตรงนี้ First double นะ first double เท่ากับ double parse double string value of display get text ก็คือเอาค่าที่อยู่ใน display เนี่ย เอามาไว้เอามาเป็น double นะก็ใช้คำสั่งนี้ แล้วไปไว้ใน first double แค่นั้นเอง เสร็จแล้วพอมาไว้ พอค่ามาไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ค่ามาไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทำการเคลียร์หน้าจอ เคลียร์หน้าจอ เสร็จแล้วบอกว่า plus click ก็คือมีการคลิกเครื่องหมายบวกไปแล้ว plus click เท่ากับ1มีการคลิกแล้วนะแล้วก็ decimal click เท่ากับ0เพราะว่า ตัวถัดไปตัวเลขถัดไปอาจจะมีทศนิยมด้วย decimal click พอคลิกบวกแล้วนะคลิกบวกก็คือเอาไปเก็บเอาค่าไปเก็บไว้ ทุกตัว ไม่ว่าจะเป็นบวกเป็นลบ นะทำเช่นนี้หมด เรามาดู minus click minus ทำเช่นเดียวกัน display เรายังไม่มี เรายังไม่ได้ตั้งตัวแปรเหรอ เรามาลองทดสอบ2บวก3โอเค นี้เรายังไม่ได้ทำเครื่องหมายเท่ากับ พอคลิกที่เครื่องหมายเท่ากับ เครื่องหมายเท่ากับ พอคลิกที่เครื่องหมายเท่ากับเนี่ยมันก็ต้อง ให้ค่าตัวที่2ก่อน ให้ค่าตัวที่2เช่นเดียวกับค่าตัวแรก second double ก็เท่ากับเอาค่าที่อยู่ใน text เอาค่าที่อยู่ใน text field เอามาใส่ไว้ใน second แล้วถ้าเกิดสมมติว่ามีการคลิก ถ้าบวก นะ มาดู ถ้า plus click เท่ากับ มากกว่า0ก็คือมีการกดบวกไปแล้วก็คือ plus click ก็กด1พอกดบวกมันก็เป็นเลข1ใช่ไหมมากกว่า0ก็ให้เอามาบวกกัน นะ แล้วก็บอกว่า เซตค่า first เซตค่า second ให้เป็น0แล้วก็ plus click ให้เป็น0นะตามนี้ ตัวอื่นๆก็เช่นเดียวกัน ถ้าเกิดเป็น minus click ก็เป็นเงื่อนไขถัดไป ก็ใส่เข้าไปตามนี้ ให้ครบทุกตัว นะ เริ่มตั้งแต่ plus click นะ minus click แล้วก็ multiply click นะ divide click ก็คลิกเมื่อไหร่ให้ทำตามนั้นนะ หาร อันนี้คูณอันนี้ลบอันนี้บวก นะลองทดสอบดู นะ3บวก2เท่ากับ5โอเค เคลียร์6หาร2ต้องได้3อ้าว หาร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  อ้าวตัวหารหายไป ไหน divide อ้าว divide หายไปไหน อ๋อ เรายังไม่ได้ทำ ทำซะ นะอันนี้หารนะ divide โอเค ลบ อันนี้บวกลบบ้าง ทำลบ บวก ลบคูณ คูณ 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 นะดูนะ first double เอาค่ามาแล้วก็ใส่ค่าลงไป โอเค นะแต่ละปุ่มก็แก้ไขนิดหน่อย นะเป็น multiply click อันนี้ก็เป็น minus click นะแก้ไขนิดหน่อยเอง นะจนกว่าจะครบทั้ง4ตัว ลอง play ดูใหม่2บวก3เท่ากับ5 9หาร3ต้องได้เท่ากับ3โอเค6คูณ6 36ครบแล้ว 9.2 บวก 3.8 ถูกต้อง เคลียร์ มีปุ่มหนึ่งก็คือปุ่มบวกกับลบ ทำไง คลิกเข้าไป นะไปตั้งตัวแปร ว่าบวกหรือลบก็คือ plus minus ทีนี้เรามาดูปุ่ม positive negative ว่ามันต้องทำอะไรบ้าง มันก็คือต้องเอาค่า มาอยู่ใน plus minus ตัวแปรที่เราตั้งขึ้นเมื่อกี้นี้ นะก็คือเอาค่ามา ใส่ไว้ในนี้แล้วก็ทำการ คูณด้วยลบหนึ่ง ก็คือถ้าเดิมเป็นบวกคูณลบหนึ่งมันจะเป็นลบ plus minus กับ plus minus คูณกับลบหนึ่ง นะ แล้วก็เอาไป display ใหม่ เวลา display มันเป็นตัวเลขอยู่ใช่ไหม นะแล้วก็ บังคับ ให้มันเป็น string ซะ เนี่ยเดิมมันเป็น value อยู่ plus minus ก็มาเปลี่ยนให้มันเป็น string ซะ นะ เอาไปโชว์ใหม่ แล้วเวลาเรียกมาคำนวณก็มันก็จะเป็นตัวเลข เองแหละเพราะว่าเนี่ยมันจะแก้ไขตรงเนี้ยตรง second double เนี่ยแหละ อ่ะทีนี้ก็ครบทุกตัวแล้ว มาดูนะลองเพลย์ดูก่อน นะ สอง สมมติลบสอง ลบสอง บวกสามเหลือต้องเป็นหนึ่ง นะถูกต้อง คูณเก้า ลบเก้าถูกต้อง